มูซาดิยาบี้ตัวรุกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังลีกบุนเดสลีกา หลังมีข่าวกับทีมมาตลอดว่าอาจดีลมีปัญหาได้ โดยตอนแรกนั้นเลเวอร์คูเซ่นตั้งค่าตัวดิยาบี้ไว้ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียว จนนิวคาสเซิลเริ่มจะไม่ค่อยสนใจเท่าไรหนักจนดูเหมือนดีลเงียบๆ หลังจากนั้นมีข่าวว่าอาจมีการลดค่าตัวลงอาจเหลือสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ และดีลอาจจะเป็นไปได้ในการคว้าตัว หลังปีกตัวรุกมีทีท่าเริ่มอยากมาเล่นกับนิวคาสเซิล ทั้งที่ก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่ายังไม่พร้อมที่จะย้ายทีม จนคาดว่าน่าจะดีลล่มแน่แต่ล่าสุดเริ่มมีข่าวว่าทีมสาริกาอาจได้เห็นดิยาบี้ย้ายมาสวมเสื้อนิวคาสเซิลก็ได้ โดยแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีผู้นี้ลงเล่น สี่สิบสอง นัดในทุกรายการยิงไป สิบเจ็ด ประตูและทำอีก สิบสี่ แอสซิสต์เลยทีเดียว ทางเอ็ดดี้ฮาวที่กำลังมองหาตัวรุกเพื่อมาแบ่งเบาภาระของคาลัมวิลสันโดยตัวรุกฝั่งขวาคือสิ่งที่นิวคาสเซิลต้องการเป็นอย่างมาก ส่วนข่าวของโรนัลโดที่มีข่าวว่าอยากย้ายออก สื่อหลายสำนักรายงานหนาหูมาก หลังคริสเตียโนโรนัลโดร้องขอสโมสรว่าอยากย้ายออกจากทีม ซึ่งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้โรนัลโดจะมาซ้อมและคาดว่าคงได้คุยกับทางสโมสรกันอีกครั้ง ส่วนเต็งทีมที่โรนัลโดจะย้ายไปมีหลายทีม โดยสื่อคาดว่าอาจจะย้ายไปเชลซี หลังมีข่าวว่าโบลี่เจ้าของใหม่พร้อมทุ่มล่าตัวสตาร์ดังค่าเหนื่อย ห้าแสน ต่อสัปดาห์ ที่เป็นกระแสแรงมากว่ามาแทนลูคาคูแน่นอน ซึ่งตรงนี้ยังเป็นแค่ข่าวเท่านั้น เพราะทางสโมสรแมนยูยังต้องการรั้งตัวโรนัลโดอยู่ต่อไปเพราะคงต้องรอคุยกันอีกครั้ง ส่วนอีกเต็งที่ว่ามีโอกาสมากที่สุดคือทีมบาเยิร์นมิวนิกมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่ของบาเยิร์นได้คุยกับผู้จัดการของโรนัลโดแล้ว เนื่องจากบาเยิร์นมีโอกาสที่จะเสียเลวันที่อาจจะย้ายไปบาซ่าหากย้ายขึ้นมาบาเยิร์นก็จำเป็นต้องหากองหน้าตัวเป้ามาแทนให้ได้ อีกทีมก็คือทีมเปแอสเชที่มีกระแสว่าแฟนบอลอยากเห็นโดจะเล่นกับเมสซี่มากที่สุดแต่ทางฝ่ายบริหารของเปแอสเชนั้นออกมาบอกว่าเป็นไปได้ยาก ส่วนเรื่องของชุดของทีมสาริกาในฤดูกาลหน้านั้น เป็นที่พูดถึงกันมากในเรื่องชุดใหม่ นิวคาสเซิลทำการเปิดตัวชุดแข่งแบบที่สามที่จะใช้ลุยศึก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม โดยดีไซน์เสื้อคล้ายคลึงกับเสื้อทีมชาติซาอุดีอาระเบียเป็นอย่างมาก ซึ่งตรงกับภาพหลุดที่ถูกเผยแพร่ออกมาก่อนหน้านี้ ทั้งนี้ทนชุดแข่งแบบที่สามของสาลิกาดง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะใช้สีขาวเป็นสีพื้นหลัก โดยบริเวณคอเสื้อกับแขนเสื้อจะใช้สีเขียวตัด รวมถึงโลโก้ของผู้ผลิตชุดแข่ง โลโก้สโมสรและสปอนเซอร์หลัก ตรงคาดหน้าอกก็ใช้สีแบบเดียวกันเพื่อคุมโทนให้ดูเรียบสวยงาม